สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการของเรานะครับได้มีโอกาสนำเสนอคำถามมากมาย ให้กับท่านผู้ชมได้มีโอกาสรับชมกันแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงมีท่านผู้ชมอีกจำนวนหนึ่งที่ทยอยส่งคำถามมาร่วมพูดคุยในรายการของเรา ส่งมาได้นะครับ ตามอีเมล address ที่ปรากฏอยู่หน้าจอโทรทัศน์นี้ละครับ และวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับที่เราจะมาร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา ท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นักธุรกิจที่ส่งเมลมาถามวันนี้เนี่ยนะครับเขาน่าจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับเพื่อนบ้านของเขา คือตอนนี้เขาทำธุรกิจกิฟฟารีนแล้ว แต่ปรากฏว่าเพื่อนบ้านเขาเนี่ยเคยมีประสบการณ์ อาจจะเป็นประสบการณ์แย่ๆ กับธุรกิจเครือข่ายบางยี่ห้อมาก่อน ล้มเหลวกับธุรกิจเครือข่ายยี่ห้อเก่ามาก่อน จนทำให้เพื่อนบ้านคนนี้เกิดความรู้สึกเข็ดกับธุรกิจนี้นะครับ ฝ่ายท่านที่ถามมาก็พยายามแอบนะครับ มีการเล่าเรื่องกิฟฟารีนบ้าง เล่าเรื่องเครือข่ายบ้าง เขาใช้คำว่าลองทอดสะพานอยู่หลายครั้ง แต่ดูเธอก็ยังไม่สนใจ เพราะเธอขาดความมั่นใจในการที่จะทำธุรกิจนี้ไปแล้ว กลัวทำไม่ได้ แล้วก็กลัวขาดทุน คุณหมอคิดว่าเราจะมีวิธีการพูดยังไง ให้เพื่อนบ้านคนนี้มีความรู้สึกมั่นใจในตัวเองขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สนใจธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีนครับ
หมอว่าถ้าเผื่อความสัมพันธ์ระหว่างน้องคนนี้กับผู้มุ่งหวังรายนี้เนี่ยยังเรียกว่ายังดีอยู่เป็นเพื่อนบ้านกันน่ะนะคะ อยากให้น้องเนี่ยลองถามเขาให้เขาเล่ามาเยอะๆ
ครับ
นะคะบอกว่าพี่เล่าให้ผมฟังได้ไหมเล่าให้หนูฟังได้ไหมว่าทำไมพี่ถึงรู้สึกแบบนี้ มีประสบการณ์ลบๆอะไรอย่างน้อยเนี่ยให้ให้ผมหรือให้หนูฟังเป็นความรู้ก็ยังดีนะคะ คิดว่าอยากให้คุณเนี่ยฟังเขามากๆนะคะ ฟังเขามากๆแล้วปล่อยให้เขาได้เล่า ปล่อยให้เขาได้ระบาย แล้วคุณก็จะได้มีโอกาสพูดให้เขาฟังว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันแตกต่างจากกิฟฟารีนเนี่ยตรงไหนนะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะอาจารย์เห็นว่าไหมสำหรับรายนี้เขาอาจจะบาดเจ็บจากการที่ต้องเรียกว่าเป็นหนี้เป็นสินมา
ครับ
หรือว่าซื้อสินค้ามากองแล้วไม่สามารถจะระบายได้
อืม
หรืออาจจะมีปัญหากับ upline ของตัวเอง เป็นปัญหาระหว่าง upline downline ที่ไม่ได้เกี่ยวกับบริษัท
ครับ
เราจะไม่มีวันรู้เลยค่ะ ถ้าเราไม่ลองคุยกับเขานะคะ ว่าสิ่งที่ทำให้เขาพูดว่าเข็ดแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะเหตุใดค่ะ
มันเหมือนกับว่าเราอย่าเพิ่งนำเสนอเรื่องของเรา
อย่าเพิ่งยัดเยียดใช่ค่ะ
แต่ให้พยายามไปลองรับฟังเรื่องของเขาดูก่อน อาจจะเป็นไปได้ว่าตอนนี้เรากำลังทำธุรกิจกิฟฟารีนอยู่
ค่ะ
ก็ทำมาก็รู้สึกดีนะ แต่อยากจะรู้ประสบการณ์ของพี่ที่เจอมาเนี่ย มีอะไรที่เป็นข้อแนะนำ หรือมีอะไรที่อยากจะเล่าให้ฟังไหมว่าถ้าทำเครือข่ายนะให้ระวังเรื่องอะไร
คือพูดให้ภาษานี่ภาษากันเองกว่านี้นะนะคะเพราะว่าพี่ถามจริงผมอยากรู้ผมก็ทำธุรกิจกิฟฟารีนมา
ครับ
ผมยังไม่ได้เจออะไร เพราะว่าผมทำมาใหม่
ครับ
แต่ผมรู้หลักการของ Giffarine ดีนะ
อืม
เพียงแต่ผมอยากรู้จริงๆผมอยากฟังพี่เล่าอ่ะพี่เล่าแบบพี่เล่าให้น้องฟังได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพี่ครับเผื่อว่าผมนะวันหน้าเนี่ยผมจะได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้
ครับ
นะมันอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ผมไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนพี่เล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมว่าพี่เจออะไรที่ทำให้พี่เนี่ยไม่ชอบ
ครับ
เล่าแบบอยากฟังจริงๆนะเล่าแบบอยากฟังตั้งใจฟังจริงๆเพราะถ้าเกิดคุณตั้งใจฟังคุณฟังเขาพูดจริงๆลึกๆเนี่ยคุณจะรู้ว่าจุดที่เป็นจุดที่ทำให้เขาเข็ดเนี่ยเขาใช้คำว่าเข็ดใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
นะคะมันคืออะไรแล้วเราจะสามารถอธิบายได้ว่ากิฟฟารีนจะไม่ทำให้เขาก้าวไปสู่จุดนั้นอย่างแน่นอนเพราะหลักการอะไรของเรานะคะ
เท่ากับว่าถ้าเจอรายนี้ต้องทำตัวเป็นผู้ฟังละ
มากกว่าคนพูดค่ะใช่ค่ะ
<laughs> มากกว่าคนพูด เพราะว่าเขาก็คงมีประสบการณ์เยอะมาก่อนนะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนทำขายตรงมาจนถึงขั้นว่าเจ็บตัวเนี่ย เขาคงจะต้องเข้าใจไม่น้อยแหละถึงแก่น แต่เพียงแต่ว่าอาจจะมีทริคหรือบางอย่างที่ทำให้เขาไปไม่ถึงดวงดาว
อืม
ก็เลยต้อง
ใช่ค่ะ
ต้องฟังให้เยอะพอสมควร แต่นี้ถ้าเกิดฟังไปแล้วเนี่ย อยู่ดีๆ จะ จะรีบเล่าเรื่องกิฟฟารีนเลยก็ใช่ที่ใช่ไหมคุณหมอ ต้องฟังให้ได้มากที่สุดใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
มิฉะนั้นแบบว่าโอ้ยที่ ที่ Giffarine ไม่มีนะ โอ้ยที่ Giffarine ไม่เป็นอย่างนั้นนะ อันนี้ก็จะดูแบบ
คือคนเราลองว่าปิดประตูแล้วเนี่ยนะ
ดู ครับ
มันก็คือปิดอะค่ะถ้ายังเปิดประตูไม่ได้เนี่ยเราจะมองไม่เห็นว่าข้างในบ้านเขามีอะไรอะที่มันเป็นปัญหา
อืม ครับ
ใช่ไหมคะคุณต้องทำให้เขาเปิดประตูในการให้เขาพูดค่ะนะคะจริงๆแล้วเคยสอนนักธุรกิจเยอะแยะเลยนะว่าการฟังเนี่ยมีความหมายพอๆกับการพูดนะ
ครับ
นะคะ
ลองดูนะครับ เคล็ดลับนี้เชื่อว่าอย่างน้อยที่สุดจะทำให้คุณกับคนที่เป็นเพื่อนบ้านของคุณเนี่ยสามารถที่จะค่อยๆคุยกัน
ค่ะ
แล้วก็เขาเรียกว่าถูกคอกันมากขึ้นนะครับ เอาละครับ วันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้ว พบกับรายการ CEO Talk ได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ผมพร้อมทั้งคุณหมอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ